เดี๋ยวเอาไปประแจให้ก่อน ถึงไหนแล้วเนาะ ประแจด้วยค่ะย่า ให้แล้วเด้อค่ะเด้อ ได้แล้วเนาะ บักทันนี่เอาอยู่บ่บักทันนี่ เอาให้ก่อน คุณเหมียวก็เอาเนาะ คุณเหมียว FC คุณเหมียวเอาให้ เป็นจังใดเนาะบาทนี่ ผู้ใดอยากได้ก็บอกมาเด้อค่ะเด้อ ประแจประแจ มาเอิ้นว่าเสื้อดอกเอาประแจว่าคือยายโฉมก่อนดอก <laughs> บ่าวลาวเพิ่นยังอยู่บ่ล่ะ ลุงคำลาพาแซ่บอย่าคิดเยอะ FC ลุงคำลาก็ จับมัดกันดอก มื้อนี้ แล้วจังสิปลดเอาให้เด้อยันมันคอมเมนต์บ่ได้คือเพิ่นว่า แม่นอีหลีได้ป้าอ่อนปลดให้แล้วคอมเมนต์ได้เลยได้ของข้อยเมื่อวานนี่ คอมเมนต์บ่ได้อยู่เป็นเดือน2 เดือน ลุงคำลาก็อย่าคิดเยอะดีครับ แล้วแต่จะคิดดีเสมอก็ให้หัวใจบวกๆมาขอบคุณค่ะ ลายตั้งลายนอนเพิ่นว่านะ ไปเอ็ดลายตั้งลองเบิ่งก่อนนะเพิ่นคือแจ้งมาให้เฮ็ดซั่นดอก แจ้งมาให้เฮ็ดก็เฮ็ดลองเบิ่งขอบคุณค่ะสติกเกอร์รัวๆ ขอบคุณดีเสมอแล้วแต่จะคิดกับอย่าคิดเยอะเนาะค่ะเนาะ คุณสราวุธเฝ้าบ้านตามเคยบ่คะนี่ ขอบคุณ7ไลค์7 ล้านดวงตาจ้า คุณแป๊กสวัสดีค่ะคุณแป๊ก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะคุณแป๊กสวัสดีค่ะ ย่าต๋อมและพี่ๆทุกท่านครับประสานสวัสดีครับคุณแป๊กแต่คุณดีเสมอ มื้อแลงไผน้อสิโชคดีเนาะ ผู้ใดน่าจะได้เป็นเศรษฐีใหม่ <laughs> มาทางนี้แหน่เด้อเศรษฐีใหม่ <laughs> เป็นคนจนก็เป็นแล้ว เป็นชาวนาชาวสวนก็เป็นแล้ว อยากเป็นเศรษฐีลองเบิ่งมันจะเป็นยังไงเนาะ ยังบ่เคยเป็นหั้นนะ ลองอยากเป็นอยู่สิเป็นจั่งใด <laughs> คุณเหมียวอยากลองบ่ <laughs> ครับพี่แล้วแต่จะคิด <laughs> คุณย่าต้องไปตอน 1 ทุ่มถึงรอสราวุธครับ โอ้ย ตอนกลางคืนย่าไม่ได้ขึ้นเนาะ คุณสราวุธรออยู่ที่บ้าน <laughs> ย่าก็ขึ้นแต่กลางวันทุกวันนี้ กลางคืนก็ไปแว้นค่ะ สวัสดีค่ะคุณแป๊กจากคุณเหมียว สาธุ สาธุคุณเหมียว <laughs> แป๊กดีครับ จากลุงคำล่านะคะ อยากลองเป็นเศรษฐีดูมันจะเป็นยังไงเนาะครับ พี่เหมียวดีครับ จากคุณแป๊กนะคะ เหมียวดีครับ จากลุงคำล่า เป็นมาหมดทุกแนวแล้วยังบ่ทันเป็นแต่เศรษฐีนี่ล่ะ <laughs> เป็นมาหมดทุกอย่างแล้ว ชาวไร่ชาวสวนชาวนาคนธรรมดาเนาะ <laughs> ครับดีครับลุงคำล่า จากคุณแป๊กเด้อ <laughs> คือสิบ่มีมื้อได้เป็นดอกเนาะอันนั้นเนาะ เศรษฐีนี่คือสิบ่มีมื้อได้เป็น <laughs> เป็นแนวอื่นน่ะนะ คือเป็นง่ายเป็นดายแท้ได้เป็นเบิดละ ได้เป็นหมดแล้วอันอื่นนะ